อะไร
อ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฟีฟ่าไม่ต้องดึงขึ้นมาเยอะลูก
โอเค
ไว้กันแหละ
ครับผม
<laughs> โอเคขอต้อนรับฟีฟ่าแล้วก็ชิงชิงเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะ
ครับ สวัสดีครับโอ้สวัส
สวัสดีค่ะ
เย
ดีครับผม
้ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นยามบ่ายเนาะ
ครับ
ยังสดใสกันอยู่
สดใสอยู่ค่ะ
ยังสดใส
แบตมาเต็มค่ะ
ใช่ครับ ได้ถึงเย็น
อ่าพูดเองนะฟีฟ่านะ
นะ <laughs>
ก็เรียกว่าละครของเรา กำลังเข้มข้นเลยเป็นยังไงบ้าง สำหรับมาเฟียลำซิ่ง
ครับผมตอนนี้ก็มาถึง EP ที่ 9 ครับ ก็หลาย ๆ ปัญหาที่ทุกคนสงสัยก็เริ่มจะคลี่คลายครับ แล้วก็ตอนนี้ส่วนตัวผมเองมาวินก็ความทรงจำก็กลับมาแบบเต็ม 100%แล้วครับ ก็ต้องรอติดตามดูว่าต่อไปเนี่ย พอความทรงจำกลับมามาวินจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้าง
อืม
ใช่ครับ
ค่ะส่วนตัวฝนทิพย์ก็คือยังไม่กล้าร้องเพลงอยู่
ยังไม่กล้าร้องเพลง
ยังไม่กล้าขึ้นเวทีร้องเพลง
ก็ยังเป็นปมอยู่
ยังเป็นปมอยู่ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีการพัฒนาของตัวละครขึ้นแน่นอน
อืม
อ่ะก็เรียกว่าเป็น EP ล่าสุดเนาะของทั้งคู่
ค่ะ
ครับ
อยากให้พูดถึง character ให้เป็นแฟนเราได้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงกับฟีฟ่า
ครับผม
เรื่องนี้หนักหน่วงสำหรับเราแค่ไหน
ก็สำหรับเรื่องนี้ผมก็ทำการบ้านเต็มที่ครับ ส่วน character จะรับบทเป็นมาวินครับ มาวินจะเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ชื่อว่าแก๊งมังกรแดงนะครับ แต่ว่าประสบกับการต่อสู้ระหว่างแก๊งนะครับทำให้ ตกลงมาหัวฟาดพื้นความจำเสื่อม แต่ก่อนที่จะความจำเสื่อมเนี่ยภาพสุดท้ายที่จำได้ดันเป็นฝนทิพย์ที่อยู่ในคณะสำเนียงทองครับ เราก็เลยฟื้นขึ้นมาในขณะที่ความจำเสื่อมแล้วดันได้มาเป็นเด็กในวงของคณะสำเนียงทองก็เลยจะมีแบบ กลายเป็นว่าปลูกฝังเรื่องของดนตรีเข้าไปในตัวมาเฟียครับผมจากที่ เป็นมาเฟียแล้วก็ความทรงจำในอดีตหายไป กลายเป็นนักร้องขึ้นมาแบบชีวิตจิตใจทุกอย่างเราเป็นนักร้อง แล้วก็ character ที่ 3 จะเป็นผสมผสานกันระหว่างการเป็นมาเฟียกับการเป็นนักร้องรวมกันใช่ครับ
คำว่ามาเฟียกับนักร้องนี่มันดูคนละเรื่องเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเรายังไงคะเราต้องเล่นยังไง ยากไหม
ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าจะเล่นยังไงแต่ว่าพี่ปลาผู้กำกับก็ให้คำแนะนำที่แบบเข้าใจง่ายครับก็แบบพอจะนึกภาพออกเห็นภาพได้ชัดขึ้นอะไรเงี้ยครับก็คือการที่เป็นมาวินเนี่ยมาวินจะมีความเครียดสูงเป็นมาเฟียที่มีความเครียดสูงจะไม่มีการยิ้มแย้มทุกอย่างจะซีเรียสจริงจังไปหมดนะครับส่วนตัว แคนที่วงคณะสำเนียงทองเนี่ยตั้งชื่อให้มาใหม่นะครับชื่อว่าแคนก็จะเป็น ใน part ของความจำเสื่อมแล้วก็จะไม่มีอะไร ความทรงจำในอดีตเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่ alert สดใสเพราะเราไม่รู้ว่าเราแบบมีความเครียดอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากับโดนเติมเข้าไปด้วยเสียงของดนตรีอะไรเงี้ยครับทำให้เราแบบกลายเป็นอีกคนนึงแต่พอความทรงจำเรากลับมาเรารู้ว่าเราเป็นใครเราก็เป็นมาเฟียเหมือนเดิมในรูปแบบใหม่ที่แบบยิ้มแย้มมากขึ้นมีสีสันมากขึ้นครับ
อืม ชิงชิงบ้างล่ะคะเรื่องนี้โอ้โหมันค่อนข้าง ใหม่สำหรับเราเนาะกับการเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ใช่ค่ะก็เป็นบทบาทที่ไม่เคยรับเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่ท้าทายอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามีทั้งแบบมีทั้งร้องมีทั้งเต้นด้วย
ปกติเราร้องเพลงอยู่แล้วไหมหรือยังไง
ก็มีร้องบ้างแต่ว่าจะร้องในที่ของตัวเองจะแบบจะไม่กล้าออกไปร้องแบบให้คนอื่นฟังเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้เซลล์ในเรื่องนั้นขนาดนั้น
เออ เออเออเออ พอมาฝึกอะไรเงี้ยต้องทำการบ้านหนักทั้งคู่ด้วยอย่างเราเป็นแคนด้วยเนาะ
ครับ
ว่ามันต้องฝึกกันขนาดไหนสำหรับเรื่องนี้
เรื่องนี้เขาก็จะมีเวิร์กช็อปให้ค่ะทั้งแบบทั้งร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการซ้อมก่อนที่จะขึ้นเวทีจริงด้วย
อืม
ครับผม ก็ฝึกหนักทั้ง part ของบู๊แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็โชว์เต้นด้วยครับ
หลายอย่างเลยเนาะฟีฟ่า
ครับก็หลายอย่างครับก็ สนุกดีครับ
ก็เรียกว่าระหว่างบู๊กับการเป็นนักร้องอันไหนยากกว่ากันสำหรับฟีฟ่า
บู๊กับการเป็นนักร้องก็จะคนละแบบครับอย่างบู๊ก็จะเป็นเรื่องของ balance แล้วก็ทำให้แบบทุกอย่างท่าทางมันดูแข็งแรงดู smooth นะครับก็จะเป็นเรื่องของการจำคิวครับแต่ว่าเรื่องร้องก็จะเป็นแบบเราก็ต้องโฟกัสทั้งแบบ การเต้นด้วยการโชว์แล้วก็การที่แบบว่ามันต้องมีเสน่ห์แพรวๆในการแบบขึ้นเวทีในการเป็นนักร้องที่จะแบบมีแม่ยกมีคนแบบชอบเรามากๆเพราะว่าในเรื่องเราจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะ คนก็จะชอบเราอะไรเงี้ย
เป็นที่ชื่นชอบใช่ไหมคะ
ครับครับ
จริงๆล่ะคะการเป็นนักร้องของเราเวลาขึ้นบนเวทีมัน ตื่นเต้นหรือว่ามันกดดันแค่ไหน
ก็ทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันทั้งประหม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีพี่ๆทีมงานแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ยังจะมีพวกนักแสดงพวกพี่แป้งพี่ยิ่งยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้กำลังใจแล้วเราก็ถามเขาว่าแบบเฮ้ยเราขึ้นเวทีเราควรจะแบบเล่นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซึมซับจากเขาแล้วก็ดูเขาเป็นตัวอย่าง
เออ อืมอืม อืม อืม
ให้เขาแนะนำมีค่ะ
เราสองคนมีเพลงคู่กันไหมคะ
มี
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 ครับ
<laughs> มีต้องมีโชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะในละครมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ได้
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของฟีฟ่ากับชิงชิงมันเป็นยังไงคะความสนิทสนมมันเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนยังไง
ก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้พักช่วงเท่าไหร่เนาะเราจบเรื่องที่แล้วแล้วเราก็เริ่มมีแบบแผนการของเรื่องมาเฟียลัมซิ่งมาแล้วก็มีได้เจอกันได้เวิร์กช็อปได้เจอได้คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อเลย
อืม
อยู่ด้วยกันมา3 ปีกว่า
โอ้ก็เรียกว่าสนิทคุ้นเคยร่วมงานกัน
ใช่คุ้นเคยกันแบบสนิทกัน
ราบรื่นไม่ลำบากไม่ยากเลย
ไม่ยากค่ะ
อืมก็เรียกว่าเรื่องนี้เป็นการเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกของฟีฟ่าด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ ดีใจครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดมากๆที่เราจะทำได้แบบทำการบ้านทุกอย่างที่ทำได้พยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมกดดันไหมคะ
ก็ กดดันตัวเองมากกว่าครับแบบอยากให้มันได้แบบเต็มศักยภาพของเรานะแบบเราทำเต็มที่หรือยังในเรื่องของตรงนี้เราทำแบบ จะไม่เสียใจทีหลังไหมอะไรเงี้ยครับก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
อืม อ่ะชิงชิงค่ะในฐานะที่เราเป็นนางเอกที่ว่ามีผลงานมากมายเป็นรุ่นพี่มองเห็นฟีฟ่าในวันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาตั้งใจมากกับเรื่องนี้เขาแบบกับเรื่องนี้เขาตั้งใจมากแล้วเขาแบบว่าทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆค่ะ
อืมอืมก็เรียกว่าวันนี้เราได้มาร่วมงานกันเคมีคู่จิ้นแฟนๆกรี๊ดกันเลยใช่ไหมกับการมาร่วมงานกันของเราอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็ดีใจค่ะที่แบบที่ได้เห็นเรากลับมาคู่กันอีกในเวอร์ชั่นใหม่ในแบบ
อืม
character ใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นเนี้ยค่ะ
อืมมันแตกต่างจากที่ผ่านมายังไงคะกับการที่แบบเราได้กลับมาร่วมงานกันในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
เออในเรื่องที่แล้วที่คู่กันเนี่ยก็จะเป็น feel แบบพ่อแง่แม่งอนแบบ
อืมอืม
เหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบตีกันไปตีกันมาส่วนเรื่องเนี้ยก็จะเป็น part ที่จริงจังมากขึ้นแล้วก็มีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองที่มันชัดเจนมากขึ้น
ก็คือเรียกว่ามันจะมีความดราม่าในเรื่องราวมีปมของแต่ละคนในเรื่องใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะ
อืมฟีฟ่าเขาก็จะมีปมอะไรบางอย่างใช่ไหมในเรื่อง
ใช่ครับเราก็มี ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของแก๊งเราที่เราต้องสานต่อเพราะเราด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าด้วยแต่ว่าพอความจำเสื่อมแล้วความจำเสื่อมแล้วแบบดันแบบเรารักวงสำเนียงทองไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหน้าที่ตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ที่แบบใหญ่มากที่เราต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
เอาแล้วอย่างใน part ของความสัมพันธ์ของฝนทิพย์แล้วก็แคนมันจะเป็นยังไงคะพอเราเริ่มกลับมาจำได้แล้วเราจะมีความกังวลไหมว่าเขาจะรู้ความจริงความลับอะไรของเราอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าเพิ่งจะความจำเพิ่งจะกลับมาเมื่อประมาณ EP ที่8ครับ ก็อยากให้ลองติดตามดูนะครับมันก็จะมีหลายๆเรื่องนะที่แบบ มันต้องแบบคลี่คลายทีละปมของแบบฝนทิพย์ที่มีต่อเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลายๆเหตุการณ์ก็จะค่อยๆแบบ ไปเรื่อยๆนะต้องติดตามดูแบบอย่าพลาดเลยก็จะดี
อืม เอาอย่างใน part ความสัมพันธ์ฉาก love scene ความกุ๊กกิ๊กของเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้เข้มข้นแค่ไหนหรือว่าเป็นน่ารักน่ารัก
ก็เป็น feel ที่แบบเออมันไม่ถึงขนาดแบบ love scene ขนาดนั้นคือมันเป็น
เออ
feel แบบว่าออกแนวให้กำลังใจกันแล้วมันก็จะมีเรื่อง เหมือนแบบ เหมือนพอเริ่มจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมันก็จะมีเรื่องดราม่าเข้ามาแล้ว
แต่ความหวานมันก็จะหวานแบบแตกต่างจากอันอื่นหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเพลงอะไรเงี้ยบางทีก็แบบบอกรักกันอะไรด้วยเพลงแบบร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
แต่งเพลงด้วยกัน
ใช่ครับก็จะมีเรื่องของดนตรีด้วย
ก็จะเป็น part อย่าง สนิทกันขนาดนี้เล่น love scene ยังมีเขินกันไหมหรือว่าสบายสบายเลย
แรกๆก็ไม่เขินแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแบบพอเล่น
ตอนแรกๆไม่เขินตอนนี้เขินแล้วใช่ไหมหรือว่า
ตอนนี้ก็ไม่ครับ ก็ <laughs> เข้าใจก็ตอนแรกเราแค่แบบไม่รู้เฉยๆว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยถ้าเล่นออกมาจะเป็นยังไงสุดแต่สุดท้ายแบบ
เอ๊ะ
มันก็คือแบบการทำงานก็พยายามทำให้มันดีที่สุดทุกคนก็แบบทำหน้าที่ของตัวเองให้แบบดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้เราสนิทมองตารู้ใจเลยไหมในการทำงานของคู่เรา
ใช่ครับ ก็ถือว่ารู้นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเวลาเราทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยซีนนี้จะดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหนอยากเล่นแบบไหน
อืม
เออก็ลองมาคุยกัน
อืม อืม
อื
ค่ะ
ใช่
ก็เรียกว่ากำลังเข้มข้นตอนนี้สำหรับคืนนี้เย็นนี้
ครับ
จะเป็นประมาณไหนยังไง spoil ได้ไหมคะ
ก็รับรองเลยว่าเข้มข้นทุกตอนเลยนะครับห้ามพลาดสักตอนเลยนะครับก็วันนี้ก็จะมีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่ต่อจากเมื่อวานก็คือ เราจะพยายามหาวิธีการทำให้ฝนทิพย์เนี่ยแบบลบปมที่จะไม่กล้าขึ้นเวทีให้ได้อะไรเงี้ยครับก็จะดูว่า ปัญหาตรงนี้เราจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีหลายๆแบบ
แอบ spoil ว่าแบบวันนี้มีฉากแบบว่ารุนแรงนิดหน่อย
อ่
อ
ต้องรอดูว่า
า
ืม
รุนแรงแบบไหน
รุนแรงในแง่ของฝนทิพย์หรือว่าแคนคะหรือว่ายังไง
บอกไม่ได้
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 อ่ะเราต้องมาคอยลุ้นกันใช่ไหมว่าฝนทิพย์จะกล้าร้องเพลงไหมยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มาช่วยลุ้นกันนะคะว่าฝนทิพย์เนี่ยจะ
อืม
กล้า กล้ากลับมาร้องเพลงเมื่อไหร่
อืม
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าใครได้ยินเสียงก็ต้องแบบ หลงรักนะเพราะว่าเราในเรื่องเนี่ยมีการแบบทำคลิปออกไปแบบเราแบบท้ากันไปท้ากันมาว่าแบบเออถ้าทำได้แบบนี้ตามเป้านะต้องยอมเป็นนักร้อง
เออ ต้องกลับมาร้องเพลงนะต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่พอขึ้นเป็นนักร้องกลับโดนหนักกว่าเดิม
อืมในเรื่องเรายังไม่ได้มีฉากร้องเพลงคู่กันใช่ไหม
ยังค่ะยัง
ยังยังใช่ไหมแต่ถ้ามาห้องข่าวสด จะมีโอกาสร้องเพลงให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหม
ว้า
ไว้หรือว่ายังไงหรือว่าต้องไปดูในละครหรือว่ายังไง
ย ว้ายต้องดูในละครดีกว่าค่ะ
อ๋อมันจะได้เซอร์ไพรส์นะแต่จริงๆคู่เรามีเพลงคู่แน่นอน
ครับ
มีเพลงคู่แน่นอนค่ะแล้วก็ ตอนนี้เพลงเหมือนยังปล่อยไม่หมด
อ๋อ
อืมใน YouTube ใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเพลงปล่อยออกมาเรื่อยๆแน่นอน
อื
อืม
ม
ผมรับรองเลยว่าเรื่องนี้เพลงเพราะมาก
เพลงเพราะ
ครับผม
ได้ไปฟังว่าฟีฟ่ากับชิงชิงร้องเพลงคู่กันเป็นยังไงเนาะอ่ะสุดท้ายฝ่ายทีค่ะช่วงเวลาไหนยังไงให้เป็นแฟนได้ติดตามมาเฟียลำซิ่งกัน
ค่ะก็ฝากมาเฟียลำซิ่งด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD กว่า35ค่ะ
อ่ะฟีฟ่าค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับละครเรื่องมาเฟียลัมซิ่งนะครับห้ามพลาดสักตอนเลยนะครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณชิงชิงแล้วก็ฟีฟ่ามากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ